เห็นแฟนคลับมาเห็นรอยยิ้ม เห็นแบบ ความชื่นใจของแฟนคลับ รู้สึกว่ามันมีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีความสุขกับทั้งศิลปิน แล้วก็ทั้ง แฟนๆคลับที่เข้ามาดูในสตูด้วยครับ
ทุกคนน่ารักเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนยังเป็นครอบครัวของไมค์ทองคำของยุ้งข้าวเรคคอร์ดอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ดีใจมากๆที่มีแฟนๆของไมค์ทองคำมาดูมาชมเราก็ดีใจเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของผม ผม ภูมิใจที่ได้ทำมันออกมาครับ
ตื่นเต้นกว่าทุกครั้งอะไรเงี้ยค่ะด้วยทุกๆปีเนี่ยคอนเสิร์ตของไมค์ทองคำอาจจะมีแฟนคลับแฟนเพลงเยอะขึ้นทุกๆปี ก็คืออย่างครั้งเนี้ยคนเยอะจนถึงขนาดว่าต้องยืนนะคะคือนั่งกันไม่หมดแล้วนะคะแล้วก็คือหนูได้เพลงที่ต้องแรปอีกก็จะมากดดันอีกเพราะว่า คือเพลงแรป มันต้องร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างกดดันแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ คือมันหมดแล้วค่ะหมายถึงว่าเราเองก็เต็มที่กับการทำงานในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ชื่นอกชื่นใจที่แฟนๆไมค์ทองคำมากันเยอะ
ขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดของเราทุกท่านทุกแฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นของจอยหรือว่าจะเป็นของน้องๆทุกท่านที่มาให้กำลังใจกับจอยในวันนี้ มันเป็นอะไรที่มีค่ามากครับ อย่างน้อยก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ สู้ๆแล้วก็
สู้งานกันต่อ
สร้างผลงานออกมา
ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับศิลปินของค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดกันทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงศิลปินน้องใหม่นะคะซีซั่นที่
ใช่
5 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอ
โอ้น้องออย
น้องแบมนะคะ แล้วก็รวมถึงบีมแล้วก็ออยด้วยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยละกันค่ะ
ออยด้วยครับ